ทาวน์เฮาส์หลังมุมกลับรถสุดคุ้มกับการเดินทางเพียง สิบห้า นาทีถึงแอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังเลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ หน้าบ้านต่อเติมโรงจอดรถยาว สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน หลังนี้ขนาดพื้นที่ ยี่สิบ ตารางวา เข้ามาจะเป็นพื้นที่ห้องโถงยาว ส่วนแรกเหมาะสำหรับทำเป็นห้องรับแขก เป็นมุมที่คุณสามารถออกแบบเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนใช้เวลากับคนในครอบครัว ด้วยความที่ตัวบ้านค่อนข้างโปร่งทำให้อากาศถ่ายเทดีมากๆเลยค่ะ หลังนี้มีห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างมาให้ด้วยนะคะสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุห้องนี้เหมาะมากเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นห้องครัวที่เราต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวยาวรูปตัว L เราออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนสมัยใหม่ ห้องน้ำขนาดใหญ่ออกแบบมาอย่างน่าใช้งาน ตรงนี้ทำไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าค่ะ เราขึ้นมาดูชั้นบนกันต่อค่ะ จะมีสองห้องนอนขนาดใหญ่และห้องน้ำ ห้องนอนหน้าบ้านห้องขนาดใหญ่มีหน้าต่างบานใหญ่มาถึงสามจุดทำให้รับแสงธรรมชาติได้ทั้งวัน โซนที่แบ่งให้ตรงนี้สามารถทำ built-in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆได้เลยค่ะ แบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นสัดส่วนลงตัวแน่นอนค่ะ ห้องน้ำเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดครบฟังก์ชันการใช้งานห้องนอนหลังบ้านตรงนี้สามารถวางเตียงขนาด king size และออกแบบต่อเติมห้องได้สบายเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะชอบการตกแต่งสไตล์ไหนก็มีพื้นที่เพียงพอแน่นอน สำหรับหลังนี้หากใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ